สวัสดีครับ พบกับผมเซลนนท์ Um home cars สาขาปลวกแดงนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีส่งมอบรถคันนี้นะครับ Honda Jazz ปี 2010 นะครับ ที่สำคัญลูกค้าเคสนี้นะครับ เป็นลูกจ้างสวนยางอีกแล้วนะครับ เป็นลูกจ้างสวนยางอยู่ที่วังจันทร์จังหวัดระยองนะ แล้วมาออกที่ปลวกแดงก็ระยะทางค่อนข้างไกลนะครับ แต่ไว้ใจเซลนนท์วันนี้จัดให้จบๆนะครับกับ Honda Jazz คันนี้ สีเดิมน็อตไม่ขยับจากโรงงานเลยครับเซลนนท์ทำจบแบบง่ายดายอีกแล้วครับท่านเดี๋ยวไปพบกันครับ โอเคครับ ลูกค้าก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยววันนี้มาสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยแล้วกันว่าการบริการของเราเป็นยังไงและรถเราสวยไหม สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับรถที่ร้านเราสวยไหมครับ
สวยครับถูกใจครับ
เอามาแค่นึงนะฮะสวยถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ
เซลนนท์บริการดีไหมครับ
ดีครับผมช่ว
อ๋อ
ยดีครับ
ช่วยเนาะมันเป็นเคสที่ยากก็อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ก็ดันให้เต็มที่เนาะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณพ่อนิดนึง
อ๋อก็ดีใจมากครับที่ได้รถไปใช้วันนี้
เนาะดีใจ
ครับผม
เซลนนท์บริการดีไหมครับคุณพ่อ
เซลล์คนบริการดีเยี่ยมเลยครับช่วยเหลือ
โอเคครับผมขอฝากคุณพ่อแล้วกันเนาะ
ได้ตลอด
หากมีลูกค้าคนใดสนใจหรือว่าอะไรพ่อแนะนำมาหาเซลนนท์ได้เลยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวจะติดต่อมาหาที่นี่ครับผม
โอเคครับผมครับแนะนำ
แนะนำที่นี่เลย
ครับ
ที่นี่เลยโอเคครับ
แนะนำที่นี่เลย
โอเคครับ รถสวยรถดีต้อง Um home cars เท่านั้น